ครับผมรำวง มาดูฮะรำวงแบบชาวบ้านชาวบ้านเชียงตุงนะผม อ่ารำวงพื้นบ้านเชียงตุงนะผม อ่า รำวงนี่เขาชอบกันนะผม อ่าบางที่นี่เขาจะขายแบบ ขายบัตรนะอ่าบางที่นี่ สาวน้อยสาวใหญ่ก็มารำได้นะผม รำวงพื้นบ้านเชียงตุง ก็เวลาเขามีงานบุญใหญ่ๆนะผม แล้วก็งานอะไรต่างๆงานเรื่องต่างๆมันก็จะมีรำวงนะผม อ่ารำวงพื้นบ้านนะอย่างที่เห็นนะสาวน้อยสาวใหญ่ก็รำก็ได้นะผม เอาไปดีพื้นบ้านแบบเชียงตุงเชียงตุงนะ บางคนก็อุ้มลูกอุ้มหลานมารำด้วยนะ อ่ารำวงพื้นบ้านเชียงตุงนะผม รำวงย้อนยุค ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเรื่องราวอื่นต่อนะรำวงเชียงตุง